สวัสดีค่ะ มาเจอกันตอนเย็นๆวันพฤหัสนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำอาหารนะคะ เพราะออกไปทานดินเนอร์กับเพื่อนสามีมาค่ะ ไปทานอาหารเม็กซิกัน เป็นอาหารที่พิมพ์โปรดมาก ดูหน้านะโปรดมาก แต่ก็ สั่งอีทาโก้นี่มันก็อร่อยอยู่นะคะ ก็โอเคอยู่อ่าฮะก็ไม่เลวค่ะ ดีกว่าเราไปกินพวกที่มันเป็นชีสเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะตายเอา พี่พิมพ์อยู่อเมริกามาจะแปดปีนี่คือครั้งที่สองนะคะ ที่พี่พิมพ์ทานอาหารเม็กซิกัน แต่ก็โอเคค่ะ อือหือดื่มมาการิต้าสเมาเลย ตอนนี้ถึงบ้านก็โอเคแล้วค่ะ เมืองไทยค่ะ ไม่อยากจะพูดอะไรค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ แต่ก็อยากจะฝากบอกว่า เป็นห่วงค่ะ แค่นี้แหละค่ะ แต่ก็อะไรมากไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวพูดไปก็ พูดไปส่องไปเบี้ยนึ่งเสือตำลึงทองนะคะ เพราะว่า แอมเหนื่อยค่ะ แอมเห็นแล้ว แอมเหนื่อยจริงๆค่ะ พวกที่ชอบวิจารณ์อีกโน่นนี่นั่นก็หยุดกันเถอะค่ะ การวิจารณ์ไปมันก็เหมือนด่าทอไปทอกันมามันก็แค่นั้นนะคะ ก็ ทุกอย่างก็ ไม่พูดแล้วกันนะคะ มาคุยเรื่องพี่พิมพ์แล้วกันนะคะ ก็ อย่าลืมตามดูหนังสือนะ เสาร์อาทิตย์นี้แหละไม่น่า เพราะว่าเห็นทางคุณต่อเขาบอกวันสองวันนะคะ ก็ หาซื้อกันได้นะคะ แล้วก็อะไรนะ มีคนถามว่า หน้าพี่พิมพ์โบท็อกที่หมอไหน หมอที่อเมริกาค่ะ แพงมาก unit ละสิบสองเหรียญห้าสิบไม่ใช่ห้าสิบ สิบสองเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์ค่ะ คูณด้วยสามสิบเอ็ดนะคะ ลองคูณด้วยนะคะ unit หนึ่งก็สิบสอง สาม สาม หก ประมาณ unit ละสี่ร้อยค่ะ ฉีดครั้งหนึ่งห้าสิบ unit ก็เท่าไหร่ละ ห้าสิบ ห้า สามสิบห้า ก็หมื่นห้า ห้าหมื่นห้าหมื่นหก อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ฉีดครั้งหนึ่งนะคะ แค่ห้าสิบนะ แพงจะตายที่เนี่ย อือหือ วันนี้ก็ไปแอบจุดมาอีกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไป แอล เอ ต้องสวยค่ะ วันนี้ก็ไปแอบจุดมา ห้าสิบห้า unit ค่ะ วันนี้ตอนบ่ายสาม สามีขับรถมาถึงบ้านถามว่าเธออยู่ไหน อ๋อฉันออกมาเดอะมอลล์ <laughs> ที่จริงกำลังถึงหน้าคลินิกค่ะ โอ้ เขาจิ้มอย่างไวเลยค่ะ ตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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  เขาวันนี้เขาจิ้มตรงนี้ให้แล้วค่ะ ทุกทีเขาจะไม่จิ้มตรงนี้ให้พี่พิมพ์ไงคะ เขาบอกเขาลองกับพยาบาลของเขาดู พยาบาลเขาโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็สรุปถามว่าทำไมพี่พิมพ์ถึงต้องจิ้มตรงนี้ ต้องโบตรงนี้เพื่อให้มุมปากมันยกขึ้นเข้าใจไหมคะ ทำไมพี่พิมพ์ต้องโบตรงนี้ก็คือเพื่อให้มัน V line เป็นหน้า V shape ใช่ไหมคะ ตรงคางที่พี่พิมพ์แหลมๆอย่างนี้ใช่ไหมสมมติพี่พิมพ์โบตรงนี้กล้ามเนื้อมันก็จะดึงขึ้นอย่างนี้ มันก็จะช่วยลดความแหลมลงได้เข้าใจไหมคะทำไมพี่พิมพ์ต้องโบตรงนี้ ก็เพื่อให้จะมึงให้มันดึงตรงยกตรง แก้มที่มันหย่อนตรงนี้ใช่ไหมคะ ดึงมันขึ้นนะคะทำไมพี่พิมพ์ถึงโบระหว่างตรงหัวคิ้ว เพื่อให้คิ้วมันยกขึ้น หัวคิ้วข้างหน้ายกขึ้นทำไมพี่พิมพ์ตรงโบตรงระหว่างตรงนี้ เพราะว่าพี่พิมพ์มีรอยยับตรงนี้เพื่อให้มันตึงเข้าใจไหมคะ หลังจากที่เอาแกนสูงๆออกทุกทีใส่จมูกสูงมันจะไม่เป็นเพราะออกมาเป็นรอยไงคะ ก็เลยต้องโบค่ะ ทำไมพี่พิมพ์ต้องโบตรงหางตา พี่พิมพ์ไม่ได้โบใต้ตานะคะ เพราะใต้ตาพี่พิมพ์โอเค พี่พิมพ์ทำไมต้องโบตรงหางตา เพราะพี่พิมพ์ต้องการให้หางตาพี่พิมพ์ยก ทำไมพี่พิมพ์ต้องโบแถวนี้ เพื่อตรงนี้ก็คือดึงหางคิ้ว ตรงนี้ก็เพื่อดึงหน้าผากให้ตึง สรุปหล่อนโบทั้งหน้า KAREN PEEM <laughs> ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ วันนี้ก็ เสียไปอีกกรุบกริบ เดี๋ยวเอามาให้ดู ใบเสร็จอยู่ไหนวะก็ใบเสร็จอยู่ในกระเป๋าค่ะ อ๋อไม่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้โกหกค่ะ ไปโบมาจริงๆค่ะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวสวิตช์กล้อง นี่ค่ะ วันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ วันที่ ยี่สิบหก เวลา สามโมงค่ะ ห้าสิบห้า unit unit ละสิบสองเหรียญเจ็ดสิบห้า ได้ส่วนลด ยี่สิบ เหรียญ ราคาจริงๆก็คือ เจ็ดร้อยหนึ่ง เหรียญยี่สิบห้า ลดเหลือ หกร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองห้า คูณ สามสิบเอ็ดจุดห้า ดูนะคะ ว่าเท่าไหร่นะคะ เจ็ดสามเอ็ด ก็คือ สองหมื่น กว่านะคะที่นี่ จัดต้องจัดเต็มค่ะ เพราะเราจะไป แอล เอ เข้าใจไหมคะ เราไปเจอเซเลบที่ แอล เอ เซเลบเขาสวยๆกันทั้งนั้น เราจะต้องดูแบบว่าเป๊ะ ที่จริงเราจะไปฉีดที่ แอล เอ ก็ได้ เข้าใจไหมคะ แต่เราไม่เลือกฉีดที่ แอล เอ ค่ะ เพราะว่าเราไว้ใจหมอเราที่นี่แล้ว เข้าใจไหมคะ เขารู้ตรงเขามีประวัติคนคงคนไข้ แต่ตอนที่เขาฉีดตรงนี้ให้พี่พิมพ์นะ ตรงเนี้ย เขาบอกว่าอีกสี่ห้าวันถ้าเธอยิ้มไม่ได้ เขาเขากลัวพี่พิมพ์ยิ้มไม่ได้ เขาจะไม่พิมพ์ พี่พิมพ์บอกว่าไม่เป็นไรหรอกฉีดมาเถอะ พี่สามารถทำอย่างนี้ได้ ขาดไม่ได้ค่ะโบท็อกซ์อยากเทเขากินอะไรอย่างนี้เลยค่ะ จะได้แบบตึงทั้งตัวอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็ดูเดี๋ยวจะต้อง อันนี้เข้ามาไม่ทันเรื่องเล่าเช้านี้ข่าวการเมืองอะค่ะ เดี๋ยวจะขอกลับไปย้อนดูแล้ว อันนี้เป็นรายการสดนะคะ ก็อุ๊ย มีกระบอกเห็นไหมนั่นน่ะคอยสเปรย์กลิ่นอีตัวเล็กค่ะ เพราะชีชอบมาแอบอึ ก็เลยต้องมีไว้อย่างนี้ ลีโอลูก ลีโอ ลีโอนอนอยู่ เหมียวหลับสนิทเลย ดูนางๆเล่นกัน วิกกี้เขาก็ถือของไว้ อย่างงงนะคะที่นอนนี้คืออะไร in case บางคืนถ้าแบบว่าเด็กไม่สบายหรือเด็กกวนอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็จะปูให้เขานอนข้างล่างกันเลยค่ะ อ่าฮะดูเขากราวกันค่ะกราวค่ะ อันนี้ก็ไปยั่วเขาเห็นไหมอีดำเนี่ย เข้านอกนา ชียั่ววิกกี้เขาก็ห่วงของเล่นเห็นไหมคะ ก็เป็นธิดาชิวาก็นั่งอยู่ในนี้ค่ะ เขาชอบของเล่นนี่มากเลยดูสิ นี่เพิ่งได้มา เดี๋ยวให้ดู ของเล่นนางน่ารักไหมหูหายไปละ <laughs> เฮ้ยวันนี้ก็มาชิดแชทคุยกันเนาะก็ไม่ว่าเลยใช่ไหมคะ ก็ มานอนกันโน่นนี่นั่นว่ากันไป ก็เดี๋ยวหนังสือออกมาก็ ถามว่าทำไมพี่พิมพ์ถึงตื่นเต้น อ้าวใครจะไม่ตื่นเต้น พี่พิมพ์ไม่ได้เป็นนางแบบมืออาชีพเนาะ ถ้าเราอยู่ดีเราเป็นบุคคลธรรมดาเราได้ไปลงเราก็เกิดความแบบว่าตื่นเต้นอยากจะดูสิเราลงเป็นยังไง โน่นนี่นั่นก็อยากจะเก็บไว้บางคนอาจจะว่าอีนี่เหอะแค่นี้ ก็อย่างน้อยเราก็เป็นหนึ่งในประชาชนคนหนึ่งที่ได้ลงนิตยสาร top สิบ top ห้าของเมืองไทย เราก็ต้องอยากเก็บไว้เราก็ต้องอยากดูใช่ไหมคะ บางคนหลายๆคนอาจจะแบบว่า อีนี่บ้า ถ้าหล่อนได้ลงหล่อนก็คงจะเป็นเหมือนฉันนี่แหละ แต่ถ้าได้ลงบ่อยๆ ก็จะไม่เป็นเข้าใจไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ ยังไงก็แปดนาทีละ ก็ขอให้ทุกคน have a good Friday นะคะ ที จี ไอ Friday ค่ะ วันศุกร์แล้วเผลอแป๊บเดียวนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็จะสิ้นปีแล้ว วันวันหนึ่งผ่านไปไวมากค่ะ จงใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่านะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะทุกคน เป็นห่วงนะคะ ชีวิตที่เมืองไทยทุกคน ขอให้ทุกคน พบกันครึ่งทางแล้วกันนะคะ ไม่มีการแบ่งแยกสี ไม่มีการแบ่งแยกชนชาติ ชนชั้นนะคะ ทุกคนเกิดมาจาก มาจากดินเหมือนกันนะคะ อย่าทะนงหรืออย่าอะไรกันมากนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเลื่อยเปื่อยไปแล้วฉัน ขอให้ทุกคนรักกันพบปะกันครึ่งทางนะคะ ใครๆที่มีปัญหากันเพื่อนกันทะเลาะกัน ก็อย่าเหมินมางห่างไกลกันนะคะ ลองพบปะคุยกันนั่งเคลียร์กัน คนรักที่แบบว่าจะเลิกกัน ก็อยากให้เลิกกันจากกันด้วยดีนะคะ จะได้แบบว่าอย่างน้อยก็มี การมีมิตรภาพที่ดีดีกว่ามีศัตรูใช่ไหมคะ เราไม่ได้โลกสวยนะคะ แต่คือว่าความเป็นจริง ถ้าคุณคิดเป็นแบบ positive thinking ชีวิตคุณก็จะสดชื่น คุณชีวิตคุณก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ แต่ถ้าชีวิตคุณคอยเอาชีวิตคนอื่นมาเป็นปมให้ริษยา นั้นคุณไม่มีความสุขแล้วนะคะ แต่ ถ้าเราเห็นชีวิตใครแล้วเราอิจฉานั้นไม่เป็นไรค่ะ แต่อย่าริษยา และจงจำไว้นะคะ ใครที่มีชีวิตที่ดี จงทำชีวิตของคุณให้คน อิจฉานะคะ ตรงนั้นนะคะ อย่าแต่อย่าทำให้คนอื่นริษยานะคะ เข้าใจไหมคะ อะไรก็ได้ที่ริษยามันไม่ดีค่ะ อิจฉามันดูแล้วน่ารักใสๆใช่ไหมคะ ทำให้คนเขาอยากเป็น ทำให้คนเขาอยากเป็นเหมือนเรา โอเคนะคะ พูดมากเริ่มงงค่ะ เพราะสิบนาที KAREN PEEM มี limit มากสุด ห้า นาที หลังจากนั้นหลังนาทีที่ ห้า ที่ หก ชีก็จะเริ่มหาจุดจบไม่ได้ค่ะ บ๊ายบาย love you.